สำหรับการส่งออกข้อมูลเพื่อนำข้อมูลไปเข้าโปรแกรมเงินเดือนหรือว่าโปรแกรม Payroll นะคะ ให้เราเข้ามาที่เมนูส่งออกข้อมูลด้านบนค่ะ ตรงนี้นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ เราจะเจอหน้าต่างให้ใส่รายละเอียด แล้วก็เลือกรูปแบบข้อมูลที่ต้องการนะคะ หน้าแรกตรงนี้นะคะกำหนดข้อมูลที่ส่งออกก็คือจะเป็นการเลือกระบุวันที่เวลาที่เราต้องการจะส่งออก log การสแกนเข้าสแกนออกนะคะ โดยกำหนดว่า ต้องการตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ ถึงวันที่เท่าไหร่ตรงนี้นะคะ ระบุช่วงเวลาวันเดือนปีตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็รายงานแบบเราต้องการเป็นแบบไหนนะคะ จะกด dropdown ตรงนี้จะมีให้เห็นมีทั้งหมด 4 รูปแบบนะคะ แสดงบันทึกเวลาของทุกคนของทุกรายการ แสดงบันทึกเวลาของทุกคนแบบแรกแล้วก็หลัง แยกแผนกแล้วก็แสดงแบบแยกรายบุคคลตรงนี้นะคะ เราต้องการแบบไหนเราก็กดเลือก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแสดงบันทึกเวลาของทุกคนทุกรายการแบบนี้นะคะ เราก็เลือกไป เสร็จแล้วขอบเขตข้อมูลที่จะส่งออก ขอบเขตข้อมูลที่จะส่งออกคือข้อมูลของ รูปแบบหรือว่าขอบเขตของ ตัว payroll ที่กำหนดนะคะว่าใน payroll ของเราเนี่ยเขาอยากได้ field หรือว่าอยากได้ขอบเขตแบบไหน เราก็เลือกแบบนั้นนะคะ ขอบเขตข้อมูลที่มีอยู่ในโปรแกรมเนี่ยจะมีทั้งหมด 13 รูปแบบนะคะ ก็คือมี 13 คอลัมน์ เราต้องการ คอลัมน์ไหน รูปแบบไหนเราก็เลือกนะคะ อย่างสมมุติว่าใน field ที่ payroll ต้องการ มันต้องการใช้ทั้งหมดเลย 13 field แบบนี้ เราก็กด โยนจากซ้ายไปขวาตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็กดตรงนี้ อันนี้ก็คือจะโยนทั้งหมด นั่นหมายความว่า payroll ใช้ทั้งหมด 13 field แบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่า payroll เราอาจจะใช้แค่บาง field ไม่ได้ใช้ทั้งหมด 13 field แบบนี้นะคะ เราก็มาเลือกตาม ขอบเขตหรือว่า field ที่ตัว payroll ต้องการได้เลย อย่างสมมติว่า payroll อาจจะต้องการแค่ ลำดับ เราก็เลือกรหัสที่เครื่อง รหัสพนักงาน ชื่อพนักงาน แล้วก็วันที่ เวลา สมมุติ payroll ต้องการ field แค่นี้นะคะ 1-6 แค่นี้ เราก็เลือกแค่นี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างเราก็มาเลือกค่ะ payroll ของเราใช้ไฟล์เป็นแบบไหน จะมีชนิดไฟล์รูปแบบให้เลือก 4 ชนิดก็คือมี Text มี CSV มี Excel แล้วก็มี PDF นะคะ ถ้าสมมติว่าใช้เป็น Text เราก็เลือกเป็น Text นะคะ แล้วก็รูปแบบวันที่ที่ต้องการจะส่งเข้าตัว payroll เนี่ยเขาใช้เป็นแบบไหน ใช้เป็นแบบ YYY MM DD หรือว่า DD MM YY เป็นทับหรือเป็นขีดอะไรตรงนี้นะคะ เราก็มาเปลี่ยนแปลงเอาตรงนี้ได้เลย ตาม payroll ที่เขากำหนดไว้นะคะ ให้มันเหมือนกัน เสร็จเรียบร้อยตรงนี้ค่ะ ตัวคั่นระหว่างข้อมูล ตัวคั่นระหว่างข้อมูล เราต้องการใช้ตัวคั่นแบบไหน payroll ใช้ตัวคั่นไหม ถ้าบอกว่า payroll มีใช้ตัวคั่น เราก็มาใส่ตัวคั่น ตัวคั่นของ payroll เป็นอะไร เป็นลูกน้ำหรือว่าเป็นจุดแบบนี้ค่ะ เราก็มาใส่เอาตามที่มีได้เลย แล้วก็ระยะห่างของตัวแต่ละ field แต่ละขอบเขตตรงนี้เป็นยังไง เราก็มาใส่ค่ะ อาจจะกำหนดด้วยเคาะ1เคาะ2หรือว่าระยะ5 digit แบบนี้เราก็มาใส่ เห็นไหมคะ ด้านล่างมันก็จะโชว์ให้เห็น อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นตัว tab T แบบนี้ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้เห็นระยะห่างระยะเคาะตรงนี้เราก็กำหนดเอาตาม payroll ที่กำหนดได้เลยนะคะ ส่วนบันทึกข้อมูลไฟล์ไปที่ ตรงนี้ก็เป็นการบันทึกข้อมูลที่เราจัดนะคะว่าข้อมูลที่เราตั้งค่าไว้ตรงเนี้ยเวลาเราตั้งค่าเสร็จแล้วเรากดส่งออกปุ๊บให้มันบันทึกไปที่ไหน เราก็เลือกโฟลเดอร์สร้างโฟลเดอร์เข้ามาแล้วก็กดเลือกไปได้เลยนะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้กำหนดความยาวของแต่ละข้อมูลเอง เขตข้อมูลที่จะส่งออก แล้วตัวคั่นด้วยตัวคั่นที่เลือกอันนี้คือหมายความว่าอย่างสมมุติว่าตัว สังเกตตรงนี้มันจะเป็น0ก่อนนะคะ default คำว่ากำหนดความยาวของแต่ละข้อมูลคือ อย่างสมมุติว่าลำดับอะค่ะ เรามีลำดับตั้งแต่ 1 ถึง 1000 นั่นหมายความว่าเราจะต้องใช้ ตัวเลขทั้งหมด 4 digit ใช่ไหมคะ หน่วย 10 ร้อยพัน ก็คือเป็น 4 ตัวอักษรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น คอลัมน์ 1 ตรงเนี้ย ติ๊กถูกตรงนี้ก่อน มันถึงจะเปลี่ยนแปลงได้ เราก็มาเปลี่ยนให้มันเป็น 4เพราะว่าเราใช้หลัก1ถึงพัน ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเราโชว์แค่หลักเดียว มันก็จะโชว์แค่1ถึง9เพราะว่ามันใช้แค่1 digit ตัวเลขเดียวถูกไหมคะ ถ้า 2 มันก็โชว์ได้หลัก 10 ถ้า 3 ก็โชว์ได้หลักร้อย ถ้า 4 ก็โชว์ได้หลักพัน แบบนี้นะคะ ไม่งงเนาะ เสร็จแล้วทีนี้คอลัมน์ที่3คอลัมน์ที่ 2 เหมือนกันค่ะ รหัสที่เครื่อง รหัสที่เครื่องของเรา เรารู้อยู่แล้วว่าเรามีทั้งหมดพนักงานอาจจะ 100 คน นั่นหมายความว่ามีทั้งหมด 3 digit เราก็ใส่ 3 ไปค่ะ รหัสพนักงานเรา run ทั้งหมดเท่าไหร่ เราอาจจะ run ด้วย ตัวเลข 5 หลัก เราก็ใส่ 5 ไปค่ะ แบบนี้ค่ะกำหนดคอลัมน์ไปเรื่อยๆ มันก็จะมี field ทั้งหมด 6 field ตามที่เราเลือกมา เรารู้ว่าวันที่เวลาตรงนี้เราต้องการจะใส่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างอันนี้ คอลัมน์ที่ 5 เราบอกใส่ไว้สัก 10 digit ก็ได้แบบนี้นะคะ บันทึกเวลาก็ใส่เป็น 10 แบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนชื่อพนักงานเราไม่รู้ความสั้นความยาวใช่ไหมเราก็อาจจะระบุไปสัก 20 ก็ได้แบบนี้ค่ะ พอเลือกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยตรงนี้ กดบันทึกรูปแบบตรงนี้ด้วยนะคะบันทึกรูปแบบหมายความว่าให้ตัวเครื่องอะค่ะมันจำตัวโปรแกรมมันจำ field รูปแบบที่เราได้ตั้งไว้ถึงเวลาเรากดส่งออกเนี่ยมันจะได้สามารถส่งออกได้เลยเราจะได้ไม่ต้องมาสร้างข้อมูลหรือว่าเลือกขอบเขตใหม่เราก็กดบันทึกรูปแบบตรงนี้ไว้นะคะเสร็จเรียบร้อย ข้อมูลเสร็จ เราก็กดส่งออกข้อมูลตรงนี้ได้เลยค่ะ มันก็จะเป็นชนิดไฟล์ข้อมูลตามที่เราส่งออกตรงนี้หลังจากนั้นเราก็เอาข้อมูลตรงนี้ไปเข้าโปรแกรมเงินเดือนหรือว่าโปรแกรม Payroll ที่เราต้องการตามรูปแบบที่เราจัดได้เลยค่ะ ส่วนเมนูข้างบนตรงนี้อีกข้อมูลหนึ่งนะคะก็คือนำเข้าข้อมูลเครื่องสแกนตรงนี้ เรากด no ไปก่อนนะคะกดออกไป มาที่นำเข้าข้อมูลเข้าเครื่องสแกนตรงนี้ค่ะ ข้อมูลตรงนี้เราเอาไปใช้ในกรณีที่เรามีพนักงานเยอะมากแล้วเราไม่สามารถจะไปไล่ เก็บลายนิ้วมือของ พนักงานก่อนได้หรือว่าเราอยากได้ข้อมูล เอาข้อมูลนำเข้าข้อมูลของ Excel อะค่ะเรามีฐานข้อมูลอยู่แล้วอย่างสมมุติว่าพนักงาน มีทั้งหมดอยู่ 3,000 4,000 คนอาจจะเป็นโรงงานหรือว่าอาจจะเป็นของในส่วนของโรงพยาบาลอะไรแบบนี้นะคะเราก็เอาข้อมูลตรงเนี้ยมา นำเข้าไปที่ตัวเครื่องสแกนก่อนแต่ยังไม่มีลายนิ้วมือนะคะใช้ในเคสที่แบบว่า ข้อมูลพนักงานเยอะๆแล้วก็เราอยากจะเอาข้อมูลของพนักงานมาเก็บไว้ที่เครื่องก่อนแล้วค่อยเอาไปแมปกับลายนิ้วมือทีหลังนะคะเราก็มาที่เมนูตรงนี้นำเข้าข้อมูลเครื่องสแกนตรงนี้นะคะก็คือไปตำแหน่งไฟล์ Excel ที่เราเลือกก่อนเรามีไฟล์ Excel อยู่แล้วใช่ไหมเราเก็บไฟล์ Excel ไว้ที่ไหนเราก็ไปเลือกเลยค่ะแล้วเราก็กด Open ไปนะคะ พอกดไฟล์เสร็จเรียบร้อยตรงนี้โชว์ ชี้ไปยังไฟล์เรียบร้อยแล้วเราก็มาดูตรงนี้ค่ะว่าข้อมูลไฟล์แต่ละไฟล์ตรงนี้เราต้องทราบว่า field ข้อมูลตรงนี้ ในคอลัมน์ของไฟล์ Excel เราอะมันระบุเป็นอะไรอย่างสมมุติว่าเลขที่ในเครื่องสแกน ในไฟล์ Excel เรามันอาจจะเป็นอยู่ที่ คอลัมน์ B ใช่ไหมคะเราก็ใส่ B ไปชื่อพนักงานมันอยู่ในคอลัมน์ C เราก็ใส่ C ไปอย่างเงี้ยค่ะ เอาข้อมูลตรงในไฟล์ Excel ที่ หัวข้อแต่ละหัวข้อที่มันมีตรงนี้มาใส่ใน field ตรงนี้ให้มันตรงกันเท่านั้นเองค่ะอย่างสมมติว่า เลข เครื่องสแกนเป็น A แล้วก็ชื่อพนักงานเป็นคอลัมน์ B ใช่ไหมคะ รหัสพนักงานเป็น C เราก็ใส่ C เลขที่บัตรเป็น ชื่อแผนกเป็น D ก็ใส่ไป ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่แบบนี้ค่ะ เว้นว่างไว้ ใส่ตามความจริงในข้อมูลของไฟล์ Excel ที่เรามีนะคะ ใส่ให้มันตรงกัน ส่วนแถวที่เริ่มต้นข้อมูลก็คือหมายถึงข้อมูลของพนักงานลำดับที่ 1 ถึง 3,000 นะคะ มันอยู่ที่ field อะไร อย่างสมมุติว่ามันอยู่ที่ field บรรทัดที่ 20 เราก็ต้องมาเริ่มต้นด้วยที่บรรทัด 20 แบบนี้ค่ะ จนถึง บรรทัดที่เท่าไหร่ บรรทัดที่ 500 เราก็ เลือกไปที่ 500 แบบนี้ค่ะ เลือกข้อมูลให้มันตรงตามจริงเท่านั้นเอง เสร็จแล้วเครื่องบันทึกเวลาตรงนี้กดดูค่ะ มันจะมีเครื่องบันทึกเวลาทั้งหมดที่เรามีค่ะ เครื่องบันทึกเวลาทั้งหมดที่เรามีกี่เครื่อง มันก็จะโชว์ให้เห็นนะคะ แล้วเราต้องการจะเอาข้อมูล Excel ตรงนี้ไปเข้าเครื่องบันทึกเวลาเครื่องไหน เราก็กดเลือกไปค่ะ พอกดเลือกเสร็จเราก็กดอัปเดต ข้อมูล Excel ตรงนี้ที่เรานำเข้าที่เราสร้าง มันก็จะโยนไปที่ เครื่องสแกนเครื่องนั้นที่เราได้ทำการเลือกไป ถึงเวลาเราก็แค่มาไล่เก็บว่า อ๋อ เราเห็นแล้วว่าข้อมูลที่ ID ที่ 1 เนี่ย คือข้อมูลของนายก เราก็เอานายก มาเก็บลายนิ้วมือเข้าไปเพื่อแมปกับ รายชื่อของนายกเท่านั้นเองค่ะ ก็ไล่ทำทีละคนทีละคนแบบนี้นะคะ